ก็ เสี่ยนุ้ยนะครับผม เอาไมโครเข้ามาในสวนนะครับ
ประกาศนะครับตอนนี้ โอ้ก็ ที่หมายแล้วนะครับ อย่าลืมครับ เรายาบาพิคนอยู่ในซองนะครับ
ได้ไปถึงประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นำมา ส่งงานและทุกคนด้วยครับ เอาจะลืมครับฝากกดติดตามที่ช่องยูทูบด้วยครับ ครับผม
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับ SK 100นะครับผม ใส่อาร์ม120ครับผม มาลอกคลองให้เขานะครับผม
ที่ไหนอ่ะ หาที่จอด ให้คนต้องการเอาคือมันโคลงครับ ลง ซ้ายมือ ตอนนี้ ประตูนะครับ โอ้มาถึงแล้วนะครับ ทาง พื้นที่ของเราก็ต้องประสานงานนะครับ อยู่กับทีมงานรถขุดถึงบุรีรัมย์นะครับ ขอเชิญพี่น้อง มาดูชมกันนะครับนะที่อยู่แถวนี้ก็มาดูแมคโครกันได้ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วโคโก้ SK 100ครับ ไปคุณปูหน่อยคุณกว้างหน่อย ก็อยู่กับเจ้าคุณปู่ครับวันนี้ ทำการลงงานนะครับ ยังไงฝาก FC ที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็
SK 100นะครับผม
เป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ขนย้ายมาบ้านแคร่นะครับผม ขุดบ่อนะครับ มาขุดคลองนะครับ
ฝากกันด้วย ทางของเรา ครับผมโอเคครับผม
ตอนนี้แมคโครก็ มาถึงที่หมายแล้วครับ จะทำการลงแมคโคร คงจะเลิกครับ โอ้ ลอยเลย ฮะ
น้ำมันไฮดรอลิกไหม
น้ำมันเหรอ อยู่ในรถนั่นแหละ
ไฮดรอลิก
ฮะ
ไฮดรอลิก
เออ น้ำมันไฮดรอลิกอ่ะ
ต้องเติมก่อนนะ
ต้องเติมก่อนใช่ไหม
ครับงั้นทำงานไม่ได้
เดี๋ยวบอกให้เขาเอามา
อยู่รถใช่ไหม
เห็นมันมีอยู่ถังไอ้ครึ่งถังหรือเปล่าพอไหม
เพราะเรา
เอาเดี๋ยวผมโทรบอกเขาให้ ไปเอา โอ้ลั่นเลยเว้ย
ไม่ได้เติมก่อน
ต้องเติมก่อนเนาะ เดี๋ยวให้มากมา น้ำมันไฮดรอลิกแห้งครับ ลั่นจากเลย เอารถกระบะมาเลย น้ำมันแห้ง ไอ้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ในรถเปล่า น้ำมันไฮดรอลิกอะ
ไม่รู้
ไปดูดิเอากระบะมาขับมาไปดูดิ น้ำมันแห้งไม่ได้เดี๋ยวหน้าเพจ ไปก่อนนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานเราก็ ลงงานแล้วครับท่ามกลางสายลมอันเหน็บหนาวครับ ทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ วันนี้มีดำคันเดียวครับ ขุดลอก โคกหนองนาครับ ดีครับ ขุดเป็นท้องร่องครับท้องร่องท้องนานี่แหละ เจ้าของจะทำโครงการ ปลูกต้นกล้วยปลูก ทุกอย่างครับแล้วก็จะทำฟาร์มเลี้ยงหนูครับ ในโครงการโคกหนองนาเอายังไงเพื่อนๆท่านใดที่ จะติดต่องานครับก็โทรมาสอบถามราคากันได้ครับ ให้ไปดูหน้างานแล้วก็ประเมินเหมาเป็น รายวันรายชั่วโมงหรือว่าจะเหมากันเป็นคิวได้เลยครับผม นี่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ลึกประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ